ค่ะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในส่วนของหัวข้อการสร้างเอกสารโดยใช้แม่แบบออนไลน์กันค่ะสำหรับการสร้างเอกสารเราสามารถทำได้ง่าย ๆนะคะ โดยการที่ทำให้งานนำเสนอ PowerPoint ของเรานั้น มีองค์ประกอบครบถ้วนจัดมาอย่างดี โดยที่เราไม่ต้องทำด้วยตนเองมากเกินไปค่ะ เราสามารถนำ template ที่เริ่มต้นการสร้างงานจากการนำเสนอเปล่าใหม่ได้อย่างรวดเร็วค่ะ เราไปดูวิธีการกันเลยนะคะ ให้ทุกคนค่ะคลิกที่ New ค่ะ คลิกที่ไฟล์ก่อนนะคะ แล้วคลิกที่ New ค่ะ จากนั้นค่ะเราจะมีในส่วนของ Search for online template and theme นะคะ แล้วก็มีตัว suggest นะคะ ก็คือเป็นรูปแบบชนิดของธีมแม่แบบของ template ต่างๆ นั่นเองค่ะ เช่น ในส่วนของการจัดการทำ Presentation นะคะ ก็จะมี template ให้เลือก หรือจะไปอยู่ในหมวดของ Category นะคะ ดูในด้านขวาก็ได้ค่ะ จะมีในส่วนของ Category เช่นนะคะ Education ค่ะ จะมีแม่แบบที่หลากหลาย ซึ่งแม่แบบเหล่านี้จะต้องดาวน์โหลดผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ โอเคค่ะ เราเลือกมาสักหนึ่งรูปแบบนะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ โอเคค่ะ ขอเลือกแบบนี้แล้วกันนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นกดปุ่ม Create ค่ะ รอการดาวน์โหลดสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะได้รูปแบบสำเร็จรูปที่ต้องการ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือแม่แบบที่เราได้ดาวน์โหลดมาเพื่อนำไปใช้ให้เหมาะกับลักษณะงานตาม category ที่เราได้เลือกไว้ค่ะ จากนั้นเราก็ทำการปรับเปลี่ยนแก้ไขรูปแบบได้เลย แล้วก็เซฟงานของเราได้เลยค่ะ ก็จะเป็นแบบฉบับของเราที่สำเร็จรูปและรวดเร็วค่ะ แล้วพบกันในคลิปหัวข้อถัดไปนะคะ